อ้าว คนไหนคนไหนมาแก้บนเนี่ยคนไหนมาแก้บน
สองคนเลยจ้ะ
สองคนเลยเหรอ บนบนว่าอะไรครับชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อปองครับ
ฮะ
ชื่อปองครับ
ชื่อปองอยู่ที่นี่ป้องป้องนะ
ป้องป้องครับ
ชื่อคิวครับ
คิวนะ
ครับ
มาบนอะไรไว้
มาบนให้สอบผ่านในห้องวิทย์คณิตครับ
วิทย์คณิตเหรอมไหนเนี่ยมไหน
ครับ มหนึ่งครับ
มหนึ่งครับ
มหนึ่งขอให้สอบเข้าได้หรือสอบผ่าน
อ๋อไม่ถึงสอบให้ห้องวิทย์คณิตห้องที่อยากจะได้เรียนนะครับ
แล้วได้ด้วย
ครับ
ครับ
เนี่ยทั้ง
ครับ
จริงครับ
คู่เลยเหรอ
ครับ
มาบนพร้อมกัน
ครับ
เป็นเพื่อนกันหรือเป็นพี่น้อง
เพื่อนกันครับ
ใช่ครับ
เป็นเพื่อนกัน
ครับ
อ๋อ มาบนบ่นบนบ่อยไหม
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกครั้งแรกครับ
แล้วคุณแม่คุณแม่บนบ่อยไหม รู้ไหม
เออ
เดี๋ยวโรงเรียนอะไรโรงเรียนอะไรเออโรงเรียน
บอบอครับ ตอนนี้สอบติดอะครับ
บ บ้านบึงครับ
อ่าโรงเรียนอะไร
บอบอครับ
ชื่อเต็มว่า
บ้านบึง
บ้านบึง ด
อุตสาหกรรมวิเคราะห์
เอา
ใช่เหรอไอคิว
เอาเอาเอาเว้ย เอาชื่ออะไรเว้ยชื่ออะไร
ป้องครับ
ไม่ให้โรงเรียนโรงเรียน
บ้านบึงอุตสาหกรรมนุเคราะห์ครับ
ใช่ไหม
ใช่
เอาทำยี่เราบอกเพื่อนบอกไม่ใช่
ใช่นะ
ใช่เหรอวะเรียนมาโรงเรียน
ใช่นะ
นี่ถามถามถามคุณแม่ดีกว่าถามคุณแม่ดีกว่าอ่าเดี๋ยวทางนี้ครับ หลวงพ่อเชียงแสนบนบ่อยไหม
ก็บนสองครั้งแล้วค่ะ
ได้หมด
ก็ได้รอบแรกก็ได้รอบนั้นก็ได้
เราได้เราได้บนอะไรครับ
บนเกี่ยวกับเรื่องที่ค่ะ
ขายที่อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะเอ๊ะก็ขายที่นั้นก็บนรอบนึงแล้วก็ได้
ได้ด้วย
ได้ค่ะ
วันนี้เอาไข่มาบนไว้กี่ฟอง
เก้าสิบเก้าจ้ะพวงมาลัยเก้าสิบเก้าพวง
เก้าสิบเก้า พวงอ๋อพวงเก้าสิบเก้าพวงไข่เก้าสิบเก้าฟอง
จ้ะ
โอ้ยอ่าทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยเคยบนก่อนนี้ไหมครับ
ไม่ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่
แล้วคิดยังไงถึงมาบนเขาบอกหรือว่าได้ได้
อ่ามีคนแนะนำแนะนำว่าหลวงพ่อเชียงแสนเราอะถ้ามาขอแล้วอะคือจะสมหวังทุกราย
อ่า
อืม
ก็เลยลองดูแต่คนอื่นเขาเขารับประกันมาแล้วว่าได้
ใช่ ใช่
ตอนแรกมั่นใจไหมเชื่อไหมว่าเขาพูดจริงหรือเปล่าหน้าอย่างเงี้ย
เชื่อเพราะว่าพี่น้องอ่ะคนอื่นอะเขาก็มาไหว้ที่นี่เหมือนกันเออเขาก็ประสบความสำเร็จเขาก็ได้แต่เรายังยังไม่มีเรื่องที่จะต้องไหว้อะไรเงี้ยพอดีลูกนะก็กังวลกลัวเขาจะสอบไม่ติดบอบอะไรเงี้ยเพราะมันเข้ายากช่วงเนี้ยเออมันต้องมีการแข่งขันกันเออก็เลยมาบน
อืม อ่า อ๋อใช่ใช่
ก็ได้ผลสำเร็จก็เลยอืม แน่นอน <laughs> เชื่อ
คนละคนละเก้าสิบเก้าหรือว่าสองคนรวมกันคนละใช่ไหม
ใช่เก้าสิบเก้า คนละ
โอ้ ยิ้มหน้าบานเลย
<laughs> แล้วก็มี
โอ้ยหน้าบานเลยเนี่ย
สอบติด
ไหนดูหน้าหล่อไหม
ตาม
โอ้หล่อเว้ยหล่อเว้ย
ตามตามที่เราต้องการด้วยอะไรเงี้ยเนาะ
เอาตามที่เขาต้องการด้วยโอ
เออเราเลือกวิทย์คณิตไว้อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ง่ายๆเพราะทุกวันนี้มันทำอะไรก็ต้องมีการสอบสอบเข้าแข่งขันกัน
้ อ่า เดี๋ยวเขารับเขารับน้อยเหรอ รับน้อยไหมห้องเนี้ย
ใช่ เขารับวิทย์เฉพาะวิทย์คณิตเนี่ยเขาก็จะรับแค่ร้อยยี่สิบ
สอบ
อ๋อ
ร้อยยี่สิบคน อ่า
คู่แข่งเยอะ
ใช่คู่แข่งเยอะ
แล้วลูกเราเรียนเก่งไหมอ่ะถามจริง
ก็
พอได้
คิดว่าพอได้นะ
พอได้แต่
พอได้
ก็ยังไม่มั่นใจ
แต่เขาเก่งเรื่องภาษามากกว่า
แต่ส่วนมากก็เป็นเนาะไม่แต่เด็กโรงเรียนเอกชนน่ะ
อันนี้เขาเก่งเรื่องภาษาแต่แต่
อ๋อ
ที่ไปสมัครกัน
แม่อยากให้เขาลงวิทย์คณิตเพราะมันสามารถไปต่อยอดได้
อ่า
เออ นั่นแหละ
เราชอบเราเราชอบภาษาหรือหรือชอบวิทย์คณิต
ทั้งคู่
ทั้งคู่ใช่ไหมภาษาภาษาอะไรภาษาอังกฤษ
อังกฤษจีน
จีนด้วยเหรอไหนลองภาษาจีนนะสวัสดีตอนเช้าสวัสดี
ไม่ไม่อะไม่
<laughs> พูดอะไรได้บ้างภาษาจีน
ได้ งั้นพูดสักประโยคนะ
อ่าสักประโยคหนึ่ง
他想哈的话，中国就在我有冰淇淋
แปลว่า
ก็คือว่าแบบ ประมาณก็จะเป็นพูดเรื่องเกี่ยวกับไอติมอะดิ
อ๋อไอติมเหรอ
อ๋อชอบกิน
อ๋อแล้วเราชอบอะไรจริงชอบอะไร
ชอบวิวิทย์คณิตครับ
เก่งเก่งภาษาอะไรเก่งวิชาอะไร
คณิตครับ
เก่งคณิตซึ่งตรงตรงตามที่เราชอบอยู่แล้ว
ครับ
โอ้โหเอาเว้ยตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนนะ
ครับ
อีกหน่อยแค่แค่แค่นี้ยังแข่งน้อยไป พอเข้าระดับมหาลัยนี่แข่งหนักกว่านี้ ต้องสักพันฟองนะ ใช่ไหมตั้งสองพันฟอง
<laughs> ก็ให้ถึงเวลานั้นค่ะ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าฟองประมาณนั้นเลยนะ <laughs> เอาละขอบคุณครับ
นะ เป็นล้านฟองเลยไหม ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ